หนุ่มเคลลี่ธนภัทรนะคะที่กำลังมีละครเรื่องเสือสั่งฟ้าภาค 2 กับกันตนา ก็ย้ำหนักแน่นว่าบุคคลที่ผู้จัดคนดังพูดถึงผ่าน Facebook นั้นคงไม่ใช่เขาค่ะ
ผมทราบไม่ใช่ผมแน่นอน แต่ถ้าพูดก็คงพูดโดยรวมอะครับคงไม่น่าจะเป็น เจาะจงว่าจะเป็นใครคือปกติเวลากองถ่ายถ้านักแสดงจะไป รับงานคือขออยู่แล้วถ้าสำหรับผมผมเห็นใจทั้งสองฝ่ายคือผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยนะครับคือแหมฝ่ายนี้งานละครก็อยากให้ถ่ายทำให้ราบรื่นให้เร็วที่สุด อีกฝ่ายหนึ่งบางทีไม่มีคิวละครก็อยากจะไปรับงานคือบางทีเราถ่ายละคร บางทีก่อนจะถ่ายเสร็จมันก็นานนะครับมันก็ต้องมีคิวแทรกเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าทางที่ดีที่สุดก็ต่างฝ่ายต่างต้องคุยกันต้องเข้าใจกันนะครับส่วนมาก ด้วยการรัฐเทศะหรือด้วยการทำงานการเป็น professional นี่เราก็ต้องแจ้งกองอยู่แล้วนะครับไม่มีใครที่แบบเฮ้ยวันนี้ไม่ไปเพราะรับงานไม่มีครับ
แม้จะไม่มีใครกล้ายืดอกยอมรับพฤติกรรมเห็นแก่ตัว แต่ผู้จัดละครแต่ละค่ายต่างก็รู้ดีว่า ดาราคนไหนบ้างที่เคยแผลงฤทธิ์จนกองถ่ายป่วนมาแล้ว ซึ่งคงทำให้ดาราฉุกคิดได้ว่า บางทีเงินที่ได้รับจากงานอีเวนต์ชั่วครั้งชั่วคราว อาจไม่ยืนยาวเท่ากับการซื่อสัตย์ต่ออาชีพนักแสดง ที่สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตได้ แม้ในยามไม้ใกล้ฝั่ง อย่างเช่นดาราอาวุโสหลายท่าน ที่อยู่ยงคงกระพันเป็นที่รักในวงการบันเทิง และยังคงมีผลงานหนังละครต่อเนื่อง เพราะเคารพในวิชาชีพของตัวเอง และประพฤติปฏิบัติเยี่ยงนักแสดงที่ดีมีวินัย ไม่ใช่อย่างที่ดาราบางคนกำลังหลงผิดอยู่ในขณะนี้ค่ะ